เอาละครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ วันนี้ตื่นเช้ามานะครับ ไม่เช้าสิเกือบเที่ยงเลยนะฮะ ตื่นขึ้นมาเพราะความหิวนะครับ เมื่อคืนนอนดึกไปหน่อย วันนี้ตื่นเช้ามาต้อนรับปีใหม่นะครับ วันนี้วันใหม่เริ่มต้นปีใหม่ ถ้าใครจะเริ่มทำอะไรในปีใหม่นี้ก็เริ่มวันนี้ได้เลยนะฮะ เช่นกันในเกมนี้นะครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยโชคได้ทำร้ายเราไว้หนักมากนะครับ วันนี้วันปีใหม่คิดว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำชัยชนะเกี่ยวกับโชคในเกมนี้เข้ามานะครับ เมื่อคืนวันปีใหม่เรารีวิวไปแล้วนะฮะว่าอัปเดตอะไรมาบ้าง สรุปเลยก็คืออันนี้แหละครับ นี่คืออัปเดตปีใหม่นะฮะ แพ็คเสีย Robux นะครับ ส่วนอย่างอื่นที่เป็น gift มีการตกแต่ง map อะไรอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าไม่ได้เป็นจุดสำคัญเลยนะครับ เพราะว่าแทบจะไม่ได้เล่นอะไรเลย เมื่อวานเราเปิดไปแล้วนะครับสิบอันสิบใบนะฮะต้อนรับปีใหม่ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ได้มาสามตัวนี้ ได้มาแล้วก็ขายไม่ได้ด้วยนะ ไม่มีใครอยากได้นะครับ เพราะว่าผมว่ามันขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้เล่นนะครับ คือถ้าเกิดสัตว์เลี้ยงมันดูไม่ค่อยสวยไม่ค่อยน่ารักเนี่ยเขาก็ไม่อยากได้นะ ยิ่งเป็น exclusive นี่คือแทบขายไม่ได้เลยตอนนี้ มีแต่ตัวใหญ่ตัวใหญ่จะกลายเป็นตัวธรรมดาไปแล้ว ส่วนไททันจะกลายเป็นตัวใหญ่ในอนาคตนะฮะเป็นตัวหายาก ถ้าเกมยังมีอัปเดตอยู่นะฮะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะอัปเดตอย่างนี้ไปทุกอาทิตย์จนถึงเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมว่ามันก็เริ่ม เริ่ม เริ่มเริ่มตันๆหน่อยๆแล้วนะสำหรับคำแนะนำก็เหมือนเดิมนะครับ Don't try it at home นะครับ ไม่ต้องไปเติม ดูผมเปิดก็พอแล้วนะครับ มันเค็มมาก เรามาลองสัก สามสิบ ใบก่อนแล้วกัน สามสิบ ใบจะมาไหม เมื่อวานตัวใหญ่ไม่มีสักตัวเลยนะฮะ ตัวเล็กล้วนๆ สามสิบ ก่อน คือมันแพงนะฮะ เรียกว่าแพงมาก โอเค สามสิบ ใบ สามสิบ ใบ วันนี้เราจะใช้เพิ่มโชคหน่อยละกันนะฮะ เมื่อวานไม่ได้ใช้ อ้อ มันมีคูณสองอยู่ด้วย คูณสองโชค คูณสองเหรียญนะครับ เป็นอีเวนท์ที่ให้มาตอนปีใหม่ คือจริงๆทำเหมือนช่วงคริสต์มาสก็ได้นะ ตู้ก็เหมือนกันใช่ไหม คือมีตู้ฟรีกับตู้ที่เสียเงิน ตู้ฟรีก็จำกัดเวลาแล้วก็เปิดยากขึ้น ตู้เสียเงินก็เปิดง่ายหน่อย แต่ว่าก็เสียเงินแทนนะฮะ คืออย่างน้อยก็จะได้มีอะไรทำในช่วงปีใหม่ในเกมนี้นะครับ เพราะว่าที่อัปเดตมามันไม่มีอะไรให้ทำเลย ถ้าไม่เสียเงินคือไม่มีอะไรให้เล่นเลย ไปรับกิฟต์ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ อย่างน้อยมีเป็นเป็นตู้วางตรงนี้ก็ได้สักตู้หนึ่ง เปิดแบบแพ็คนี้ เปิดได้ยากหน่อย ยากมากๆอะไรอย่างนั้น อ่ะโอเค เรามาสำรวจดวงของเรากันนะฮะ เราเริ่มจากตรงไหนดี ที่จะนำโชคให้เรา สมัคร วี ไอ พี ไว้แล้ว ก็ต้องโซน วี ไอ พี หน่อย ผมใส่สัตว์เลี้ยงก่อนนะฮะ ทีละสามเหมือนเดิม หนึ่ง สอง ตัวใหญ่ โอ้โห อีกแล้ว บอลลูน คือสัตว์เลี้ยงรอบนี้ไม่สวยเลยอะใช่ไหม คือก็เลยไม่มีใครอยากได้นะฮะ ไปโซนคริสต์มาสดีกว่า เผื่อบ้านหลังเดิมจะให้โชคเราอีกครั้งหนึ่ง บ้านคุณน้า ที่ให้ตัวเรนโบว์อยู่ตรงไหนครับ คุณพี่เจ้าของบ้านครับ มารบกวนอีกรอบหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะเลยคริสต์มาสไปแล้ว แต่ผมยังเชื่อว่าคุณพี่นั้น ยังส่งโชคให้ผมได้นะครับ ตัวใหญ่ก็ได้ไททานิกก็ได้ โอ้โห rainbow rainbow อีกแล้วแต่ว่าตัวเล็ก โอเคขอบคุณมากครับไม่เป็นไรครับ เจ้าแม่ตัวใหญ่ตอนนี้ก็คือเปิดไม่ได้แล้วใช่ไหม ไม่มีให้เปิดนะฮะแพ็คเสียเงินก็ไม่มี ก็เป็นตัวที่เป็น limited ไปแล้ว ตอนนี้เป็นเจ้าลิงแทนอะ พาเพื่อนมาอยู่ด้วยเจ้าลิงตัวใหญ่ ออกมาหน่อยมาอยู่กับเพื่อนนาย โอ้โห shiny shiny balloon ผ่านไปเก้าตัวแล้วนะฮะตัวใหญ่ไม่มาสักตัวหนึ่ง เริ่มต้นปีได้ค่อนข้างสวยงามมาก ลองเปลี่ยนบ้านดู ซันต้าดีกว่าไป ซันต้ายังอยู่ไหม ซันต้ายังทำงานอยู่ไหมครับ ดูหน่อย มิสซิสคลอกับมิสเตอร์พอลนะฮะยังอยู่ยังอยู่ ขอดวงหน่อยครับ ดวงหลังปีใหม่ จากซานต้า อือหือ ทำไมมันดูสิ้นหวังอย่างนี้ มันดูไร้ค่าซะเหลือเกิน โอ้ย อีกแล้วอีกแล้วทำไมเพสตันเค็มอย่างนี้ โอ้ ไปโซนธรรมดาดีกว่าโซนแมว Cat World นะฮะ ไปตรงที่ Cat Kingdom ตรงนี้ มา อย่างเค็ม อย่างเกลือ เจ้าแมว ส่งโชคให้เราหน่อยเร็ว เราไม่ได้โชคเลยในช่วงนี้ โชคหายหมดเลยตั้งแต่เจอ rainbow ไปส่งโชคมาให้หน่อยเร็วเจ้าแมวนะ ขอไททันไททานิก เราเติมมาเยอะแล้วเนี่ยไททานิกเนี่ยไม่มาเลยอะ โอ้โห เจ้าของ map ขับเฟอร์รารี่แล้วเนี่ย <laughs> เราเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการกินเกลือ คุณเพสตันครับจะเค็มไปไหนครับเนี่ยอ่ะตรงนี้ก็ได้ เจ้าบอลลูนสีเขียว ส่งโชคมาให้เราหน่อย อ้าว ตัวใหญ่ก็ไม่มีอ่ะสักตัวหนึ่ง ฮ่า เฮ้อ <laughs> ไปแฮกดีกว่าแฮกเกอร์ ประตูแฮก เผื่อจะแฮกโชคได้ อ่ะประตู warp ประตูแฮกนะฮะ แฮกโชคให้เราหน่อย ในโซน Tech World สามอันเหมือนเดิม อืม อืมโดนทับอีก หีบสมบัติออกไปก่อน ดวงยิ่งไม่ดีอยู่ โอ้โห เริ่มต้นปีใหม่ในเกม Pet Simulator ได้ดีมาก เข้มสุดๆเข้มแบบเข้มแบบกลมกล่อมมากเข้มเข้มเลย อันนี้อีกอันหนึ่ง โอ้โห อ่ะ ไปหาวิญญาณเจ้าแฮกแคทดีกว่า ไม่รู้ว่าวิญญาณของเขายังอยู่ไหม โดนปลดประจำการออกไป เจ้าแฮกแคทกับพิกเซลแคท เจ้าแฮกแคทส่งพลังมาให้เราหน่อย เรารู้ว่านายยังอยู่ที่นี่ อืม Pixel World ไป Pixel World เจ้า Pixel Cat คือราคาก็ตกนะ เปิดได้ก็ใช่ว่าจะมีราคาแต่ว่าก็ออกไปอยู่ดีนะฮะ ไม่อยู่ในตู้แล้ว มาเจ้าพิกเซล ขอพลังนายหน่อย ตัวใหญ่ เหนื่อย <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> โอ้โห ทำไมมัน ทำไมมันเค็มอย่างนี้เนี่ย ตอนคริสต์มาสก็โอ้โห สามสิบใบ ตอนคริสต์มาสก็เจ็ดสิบใบได้ตัวใหญ่มาแค่ตัวเดียว อันนี้อีกสามสิบนะฮะอันสุดท้ายละ อ่ะห้องนี้แล้วกัน มันดูสิ้นหวังมากเลย <laughs> มัน เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ในเกมนี้ที่ สุดๆไปเลยฮะ อืม โอ้โห โอ้โห มาในจังหวะสุดท้าย ก็ยังดี <laughs> เอ็กซ์ลอตนะฮะ ไททันยังไม่มา แต่ เอ็กซ์ลอตมาแล้ว เอ็กซ์ลอตโต โอ้ย เอ็กซ์ลอตนี่คือตัวหายากไหม ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเค สามสิบใบได้ตัวใหญ่มาตัวหนึ่งนะฮะ ไททัน ไททานิกยังไม่มา ตอนนี้ตัวใหญ่คือมันกลายเป็นตัวแบบเหมือนตัวธรรมดาไปแล้วนะฮะ ใครๆก็มีนะครับ ยิ่งตู้คริสต์มาสที่เปิดง่ายมาก ก่อนหน้านี้นะ แต่ตอนนี้ก็น่าจะพอเปิดได้อยู่ อาจจะใช้เวลานานหน่อย โอเค ไหนลองขุดสิ อ่าฮะ มันก็ไม่ต่างจากเดิมนะฮะ ขุดเหมือนเดิม ขี่ได้ไหมเนี่ย ขี่เหมือนไททันได้ไหม <laughs> ผมจะได้ไหมเนี่ยไททัน เห็นเขา trade กันคือใช้ rainbow กันหลายตัวนะฮะ ต้องเป็น rainbow ที่แบบตัวเก่าๆ ตัวหายากๆด้วยนะ ราคาสูงๆ เอามา trade ไททัน ที่ผมมีเนี่ย ต่อให้ trade ทั้งหมดที่ผมมีก็ยังไม่ได้เลยนะไททัน คงไม่มีใครเอานะฮะ คือราคามันสูง ต้องเปิดเองเท่านั้น trade คงไม่ได้นะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะฮะ สวัสดีปีใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ